หัวใจลอยลอยลมรักจะลอย
ไม่มีลิมิตชีวิตจะคอย
โลกจะหมุนไป
ฉันไม่ถอย
ไม่มีลิมิต ชีวิตฉันเหมือนลมพัดไกล ไม่มีขอบฟ้าให้หยุดไป สูงแค่ไหน ใจก็ไหว
ขึ้นเขา ลงหุบยังไงก็ไป หัวใจฉันไม่มีวันตาย
ไม่มีลิมิตชีวิตติดดอย หัวใจลอยลมรักจะลอย
ไม่มีลิมิต
ชีวิตจะคอย โลกจะหมุนไป
ฉันไม่ถอย ฝันใหญ่เท่าฟ้าไม่เคยกลัว ชีวิตมีรสชาติทุกวันชัวร์ยิ้มให้ฟ้ากว้าง รอวันตัว
ลมพัดแรง ฉันก็ยังวิ่ง
ไม่มียังฉันพร้อม
จะทิ้ง ทุกความกลัวที่มาขวางทาง ไม่มีลิมิตชีวิตติดดอย หัวใจลอยลอยลมรักจะลอย
ไม่มีลิมิตชีวิตจะคอย
โลกจะหมุนไป
ฉันไม่ถอย
ไม่มีลิมิต
ไม่มีลิมิตชีวิตจะคอย
โลกจะหมุนไป
ฉันไม่ถอย
One, three, four.
โลกหมุนช้าใจลอยในสายลม ไม่ต้องรีบทุกอย่างมีที่ของมัน ข่าวร้ายมากี่ครั้งฉันยังยืนตรงนี้ X R P ไม่ได้มีไว้ขายถือยาวไป แม้ฟ้าจะเปลี่ยนสี X R P ไม่ได้มีไว้ขายใจฉันยังเชื่อ ในสิ่งที่ไม่มีใครเห็น เสียงกระซิบในคืนที่เงียบงัน ความหวังเหมือนดาวแม้มืดยังส่องแสง จะเดินต่อไป ไม่ว่าถนนจะยาวแค่ไหน X R P ไม่ได้มีไว้ขายถือยาวไป แม้ฟ้าจะเปลี่ยนสี X R P ไม่ได้มีไว้ขายใจฉันยังเชื่อ ในสิ่งที่ไม่มีใครเห็น อย่ากลัวพายุ มันก็แค่ลมผ่านฟ้าหลังฝนมีรุ้งรอที่ปลายทาง หัวใจยังเต้นและฉันยังคงยืน X R P ไม่ได้มีไว้ขายถือยาวไป แม้ฟ้าจะเปลี่ยนสี X R P ไม่ได้มีไว้ขายใจฉันยังเชื่อ ในสิ่งที่ไม่มีใครเห็น
โอเค <coughs> อ่าสวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เดี๋ยวมีอัปเดตนะครับ มีอัปเดต อี ที เอช ให้ Ethereum วันนี้ไม่มีไลฟ์ตอนสี่ทุ่มนะครับ วันนี้ไม่มีไลฟ์สี่ทุ่ม ไม่มีไลฟ์ตอนเย็นเนาะ มีมาอัปเดตตัวสำคัญสำคัญให้ก็คือตัวหลักๆ major นะครับ มีเวลาไม่นานสำหรับสวัสดีทุกท่านนะที่ที่ที่ดูไลฟ์อยู่นะครับ แล้วก็สวัสดีทุกคนที่ดูย้อนหลังนะครับ ก็วันนี้วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เก้าโมงสิบนาที ใช้เวลาไม่นานดู อี ที เอช ก่อนนะครับ อี ที เอช มุมมองทำซับเนาะ มีการปรับเปลี่ยนนิดนึงนะครับ Time Frame หนึ่งชั่วโมง มันทำคลื่นสามเนาะ สาม สี่ ห้า นะครับ เดี๋ยวน่าจะมีย่อวันไม่พรุ่งนี้ก็ อ่า ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวน่าจะมีย่อหนึ่งครั้ง อืม ขึ้นมาได้สูงเลยนะครับ ชุดนี้ราคาปัจจุบัน สี่พันสามร้อยสิบเจ็ด เดี๋ยวน่าจะทำคลื่นหนึ่ง หนึ่งย่อยเนาะ หนึ่งย่อย มีชุดหนึ่งแหละ กลับลงมาทดสอบ สี่พัน ก่อน หนึ่งชุด อ่า โซน สี่พัน นะครับ น่าจะเป็นคลื่นห้าตรงนี้ น่าจะยังไม่จบเนาะ โฟโมกันรัวๆเลยนะครับ อาจจะถึง สี่พันแปดร้อย ขาขึ้นไซเคิลนี้เนาะ แต่ถ้าขึ้นมาแบบนี้นะครับ สำหรับ Ethereum เนี่ย ให้ระวังว่าอาจจะเป็น หนึ่ง extension นะครับ ขาขึ้นชุดแรกอาจจะเป็น หนึ่ง เอ็กซ์ เนาะ ให้ระวังรูปแบบ หนึ่ง เอ็กซ์ ขาสามจะไม่ยาวนะครับ คลื่นสามจะไม่ยาวมากเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไม่น่าจะเกิน ห้าพัน นะครับ ไม่น่าจะเกิน ห้าพัน ถ้าใครมีอยู่แล้วถือต่อนะครับ เดี๋ยววันนี้พรุ่งนี้น่าจะย่อ น่าจะมีชุดหนึ่งนะครับ ที่ลงมาทดสอบ Channeling <coughs> โอเค โซน สี่พัน นะครับ โซน สี่พัน ย่อรอบถัดไป โซน สี่พัน การพักฐาน พักฐานรอบหน้าไม่น่าจะลึกแล้วนะครับ พักฐานรอบหน้า เว็บห้าทำซับเนาะ พักฐาน สาม ห้า อาจจะเป็นคลื่นสาม อาจจะขึ้นสามใหญ่ อืม พักฐานรอบหน้าไม่ ไม่ ไม่น่าจะลึก น่าจะอยู่โซนคลื่นสี่นะครับ สามพันห้า สามพันหก อ่ะ โอเค เดี๋ยวค่อยไล่ชุดขึ้นต่อเนาะ เดี๋ยวจะมีพักฐานรอบหนึ่งนะครับ สำหรับ Ethereum ต่อไป เอ็กซ์ อาร์ พี เอ็กซ์ อาร์ พี มุมมองย่อขึ้นต่อนะครับ ชุดนี้น่าจะเป็นคลื่นหนึ่งเหมือนกันเช่นเดียวกันเนาะ สวิงนี้นะครับ ขึ้นมาทำคลื่นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไล่ชุดจบนะครับ ไล่ชุดจบ ถ้ามีอยู่แล้วให้ถือต่อ ยังไม่ใช่จังหวะซื้อขายที่ดีสักเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้ ถ้ามีอยู่แล้วถือต่อนะครับ สามจุด เป้า สี่จุดศูนย์ เนาะ ที่เดิม เอ็กซ์ อาร์ พี แล้วก็ Solana สาม สี่ ห้า Solana น่าจะ sideway สักพักหนึ่ง ตอนนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะครับ ยังเป็นขาขึ้นที่แข็งแรงเนาะสำหรับ Solana นะครับ แต่ก็เป้าพักฐานที่เดิมเนาะอยู่ Channeling ด้านบนนะครับ โอเคเป็นขาขึ้นชัดเจน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า จุด Take Profit จุดเดิมนะครับ Solana สองร้อยสิบเก้า นะครับ สองร้อยสิบเก้า แล้วค่อยรอรับรอบถัดไปเนาะ Solana ขาขึ้นยังไม่สุดแต่มีพักฐาน พักฐานเจ็บๆหนึ่งครั้งก่อนที่จะเป็นขาขึ้นยาวในรอบถัดไปเนาะ เฝ้าระวังให้ดีนะครับ เพนกวินมาแล้ว สาม สี่ ห้า เอออาจจะทำซับเนาะ อาจจะมีซับนะครับ อาจจะมีซับดีกรีแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก่อนที่จะพักฐานหนึ่งชุด อยู่บริเวณปลายคลื่นแล้วนะครับ สำหรับเพนกวิน รออีกนิดนึงเนาะ รออีกนิดนึง คลื่นห้า โอเค เดี๋ยวดูเหรียญสำคัญสำคัญนะครับ เจฟิน เจฟินกำลังขึ้นเนาะ เจฟินอาพาน เดี๋ยวค่อยดูใหม่ เนี่ยขึ้นมาแล้ว แอล ดี โอ พุ่ง <coughs> Dogecoin โอเค Dogecoin ขึ้นทำเวฟหนึ่งนะครับ เฝ้าระวังเนาะ โซน ศูนย์จุดสามหนึ่ง นะครับ อาจจะเจอการดึงกลับที่ที่แรงๆหน่อยนะครับ สำหรับ Dogecoin ก็เตรียมตัวให้ดี ศูนย์จุดสามหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสามเจ็ด เป็นจุดเคลียร์ของเนาะ รอรอบใหม่นะครับ ซี อาร์ วี หนึ่งสอง ซี อาร์ วี จะขึ้นไปจบหนึ่งเนาะโซนนี้ หนึ่งจุดสอง นะครับ รอการพักฐานเหมือนเดิมเหมือนเดิม บี เอ็น บี บี เอ็น บี ทำ ทำซับเว็บย่อย ยังย่อไม่จบเนาะ เดี๋ยวทำคลื่นหนึ่งวันนี้นะครับ บี เอ็น บี เดี๋ยวจะมี มี จะมีย่ออีกเร็วๆนี้ ห้าสวิงใหญ่ อาจจะถึง เก้าร้อย แต่ว่า แปด แปดร้อยเก้าสิบสี่ บี เอ็น บี ต้อง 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 ต้องเทค ต้องออกก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีลงหนึ่งชุด อาจจะถึงตรงนี้ น่าจะยกหมดแหละ อ่า อ่า โอเค เดี๋ยวเอาไว้ก่อน เจ็ดร้อย เอา เอา เจ็ดร้อยสามสิบสาม ไว้ก่อนเนาะ โซนรับของ เดี๋ยวเราค่อยมาไล่ ไล่ชุดขาลงนะครับ น่าจะมีตัวที่แรงๆหน่อย น่าจะเป็น อี ที เอส ตัวเดียว อี ที เอส น่าจะต้องยกนะครับ ยกหมด เอ อาร์ บี อ่า ขึ้นต่อ เอ ดี เอ ขึ้นต่อ ทำคลื่นหนึ่งนะครับ เตรียมตัวทำคลื่นหนึ่ง เดี๋ยวจะมีย่อ อ่า โอเค ตัวสุดท้าย Bitcoin อืม Bitcoin ทำสามสี่วันนี้ไม่มีไลฟ์ช่วงเย็นนะครับหนึ่งสอง หนึ่งสอง ก็รอขายเหมือนเดิมนะครับ สถานี อ่า สถานะตอนนี้คือรอขายเนาะ อ๋อ ทำสามสี่ห้า ยกนะครับ ยก หนึ่งสอง หนึ่งสอง แบบนี้ หนึ่งสอง หนึ่งสอง สาม สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็จะเป็นสาม สาม สี่ ห้า สาม สี่ ห้า หนึ่ง หรือเปล่า สอง น่าจะขึ้นมาทำคลื่นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวต้องมีย่อหนึ่งชุดเนาะ เร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นขึ้นก่อน ขึ้นสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะมีย่อหนึ่งชุด หนึ่ง หนึ่งสอง สามใหญ่ อืม ตามคลื่นหนึ่งนะครับสำหรับ Bitcoin โซนโซนนี้แหละ อ่า คลื่นหนึ่งจะอยู่โซนนี้ เดี๋ยวจะมีถอยหนึ่งทีก่อนที่จะขึ้นต่อเนาะ Bitcoin นะครับ อืม เดี๋ยวจะมีชุดหนึ่งกลับลงมาทดสอบก่อนที่จะขึ้นต่อ รอขาย เดี๋ยวหนึ่งสองห้าจะออกแล้วนะครับ Bitcoin Luna สี่ ตัวที่ไม่เป็นเทรนด์เนาะ อ่า Luna สี่ ไม่ได้เป็นเทรนด์นะครับ Luna สี่ ไม่ได้เป็นเทรนด์ เดี๋ยวดูก่อน รอดูอีกหนึ่งชุด ถ้าชุดนี้เป็นเทรนด์ อ่ะ สวิงนี้แหละ จะมีดึงกลับหนึ่งชุด ต้อง ต้องเป็นสวิงนี้นะครับ โครงสร้างใหญ่เขาไม่ได้เป็นเทรนด์เนาะ Luna สี่ นะครับ ดูไม่ได้หรอก ได้ประมาณนี้แหละ คาดการณ์ ต้องให้เห็นสวิงก่อน เนาะ เน้นตัวเมนนะครับ เน้นตัวใหญ่ๆ ตัวเล็กมันโอกาสที่จะเจ็บเยอะ ไม่เหมือนตัวใหญ่ มันไม่ได้เป็นเทรนด์เนาะ หลีกเลี่ยงนะครับ เลี่ยงได้เลี่ยง เนี่ย มันเป็นโครงสร้าง sideway เนาะ ในภาพใหญ่นะครับ อันตราย มันอันตราย ยัง label ไม่ได้ ต้องเห็นเทรนด์ขึ้นมาหนึ่งชุดอะ จึงจะ label ได้ ถ้าขึ้นไม่ถึง แล้วก็ไม่ได้ขึ้นเป็นรูปแบบเทรนด์ ก็ ก็ต้องงดไปนะครับ แอดดรีม label ให้ไม่ได้เนาะ ขอโทษด้วยนะครับ เป็นตัวที่อันตรายในสายตาของผมเนาะ แต่ว่าเอาไว้แค่นั้นแหละ <laughs> ผมพูดมากไม่ได้ เผื่อมันวิเคราะห์ผิด โอเค จบเนาะ ไลฟ์นี้ เดี๋ยวชิบะ ดูชิบะก่อน อ่า ชิบะกำลังจะขึ้นมา confirm trend เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะเป็นรูปแบบไหน เดี๋ยวต้องรอดูก่อน เพราะว่ามันมี scene ที่ scene ที่เป็น correction ปรับไม่จบ แต่ถ้าชุดนี้ขึ้นเทรนทั้งชุด อ่า โอเค จะง่าย อ่า เปเป้ รอสอง โอ้ ขึ้นกันหมดเลยเนาะ เปเป้ เดี๋ยวอาจจะมีวางแผนรับให้นะครับ หาจุดรับเปเป้ เดี๋ยวขึ้นไปเท่าไหร่ไม่รู้ เดี๋ยวจะมีลงมาทดสอบ หนึ่งพัน ถ้าคุณปาทันไลฟ์นี้ก็เดี๋ยวรอดูก็ได้นะครับ รอพิจารณาโซน โซนนี้ หนึ่งพัน หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ เนาะ โซนนี้นะครับ น่าจะลงมาหนึ่งชุด ลงมาทดสอบ ก่อนที่จะขึ้นยาวๆไป โอเค เหรียญครับ เอ๊ะ ทำไมไม่ขึ้น อ่า โอเค ไลฟ์นี้พอแล้วนะครับ จบแล้วเนาะ จบไลฟ์แล้ว มันขึ้นตามคลื่นหนึ่งเลย อาจจะมีการ drop ดีกรีลงมานิดนึงนะครับ อ่า โอเค สำหรับไลฟ์นี้พอแล้วเนาะ มาอัปเดตให้นะครับ ตอนเย็นไม่มีไลฟ์ไม่ต้องรอนะครับ รออีกทีวันพุธเลย ก็มีตัวเดียวที่อัปเดตก็คือ อี ที เอช นะครับ น่าจะถึง สี่พันแปดร้อย เดี๋ยวถ้าก่อนลงเนาะ เดี๋ยวถ้า ถ้าท่านใดเคลียร์ไปแล้วนะครับ แล้วถ้าจะไม่รอเล่นข้างล่างโซน สามพันห้าร้อย สามพันหกร้อย ถ้าอยากจอยก็มันจะมีชุดหนึ่งที่ลงมา สี่พัน ถ้วนๆนะครับ มันจะมีชุดหนึ่งที่ลงมา สี่พัน แต่ว่าสูงแล้วเนาะ สูงแล้ว มันสูงแล้ว อี ที เอช อ่า เป้าของการรอของเรา อ่า รอบก่อนน่ะ มันโซน สามพัน คราวนี้ต้องยกนะครับ ยกขึ้นมาเป็นโซน สามพันห้าร้อย เนาะ สามพันห้าสิบห้า นะครับ โซน สามพันห้าร้อยห้าสิบ สามพันหกร้อย เนี่ย ตัวเลข สอง สอง สองจุดนี้เป็นโซนนี้ที่เรา เราจะต้องรอ รอถือยาวรอบหน้าเนาะ ไม่น่าจะถึง สามพัน แล้ว โอเค เดี๋ยววันนี้น่าจะขึ้นมา สี่พัน สี่ สี่พันสี่ สี่พัน กว่าๆเนี่ย ไม่ ไม่ ไม่น่าจะถึง สี่พันห้าร้อย เดี๋ยวจะมีถอยกลับลงมา สี่พัน นะครับ ถ้า ถ้าจะลอง ถ้าจะเนี่ยได้อยู่ โซน สี่พัน ไม่ ไม่ได้อันตราย สี่พัน ถ้วนๆนะครับ สี่พัน ถ้วนๆ โซนนี้ มันยังไม่จบชุด มันก็เลยหาเป้าให้ไม่ได้ แต่ว่าจะเป็นโซนนี้แหละ โซน สี่พัน แล้วชุดนี้มีโอกาสขึ้นได้ถึง สี่พันแปดร้อย เนาะ มันจะเป็นสามใหญ่ มันจะไม่ได้เป็นเวฟหนึ่งแล้ว มันจะเป็นสามใหญ่ สี่พันแปดร้อย อืม น่าจะใช่ ไป สี่พันแปดร้อย แล้วจะตบกลับลงมาโซน สามพันหกร้อย โอเค หนึ่งพัน make sense อยู่ แล้วจึงจะเป็นการขึ้นยาวในรอบหน้า รอบหน้านะถือยาว เราตรง สี่พัน เราไม่ต้องเข้าก็ได้ เรามารอ สามพันหกร้อย สามพันห้าร้อย ทีเดียวนะครับ ขึ้นยาวนะครับ รอบหน้า สามพันหกร้อย สามพันห้าร้อย อัปเดต อี ที เอส ตัวเดียวเนาะ เขาทำ sub wave ย่อยนะครับ เขาทำ sub wave ย่อยคลื่นห้า ก็เลยต้องอัปเดตให้ โอเค คุณเวียงชัยเหรอครับ คุณเวียงชัย พี่น้องจากฝั่งสปป.ลาว อืม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ แชร์ด้วยก็ได้นะครับ คุณเวียงชัย แชร์ แชร์ไลฟ์ใน Facebook ให้แอดด้วยก็ได้เนาะ แชร์ไลฟ์ จะได้มีคนมาดูด้วยนะครับ อืม ไม่มีอะไรแล้วเนาะ อ๋อ โอเค ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยครับ โชคดีร่ำรวย เดี๋ยวจะมี ถ้ามี ถ้ามีอยู่แล้วจะ จะเก็บก็เก็บตามแผนนะครับ เก็บกำไรออกตามแผน แล้วรอ มีจะมีชุดหนึ่ง เซอร์ไพรส์ชุดหนึ่งอยู่ลงมาข้างล่าง มีให้เก็บอีกเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องห่วงว่าจะตกรถ มีรถให้ ครับ โอเคครับ คุณเวียงชัย ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ เจอกันใหม่วันพุธ วันคืนนี้ไม่มีไลฟ์ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ